สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ สำหรับ คนที่จะมาแข่งงานรถสเกลวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนนี้นะครับก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่เราจะ มีโปรโมชั่นในการรับสมัครนะครับค่าสมัครสามร้อยนะครับถ้าเกิดสมัครภายในวันที่สิบห้านะครับเหลือสองร้อยบาทนะครับ ก็แต่ถ้าเกิดว่าสมัครไม่ทันหรือว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองจะว่างไหมครับก็สมัคร ได้ถึงวันแข่งนะครับหลังจากวันที่สิบห้าไปก็สามร้อยนะก็ยังได้นะครับมีสี่รุ่นนะครับมี Land Rover แหนบ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ Open นะครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆนะครับที่มาแข่งก็แต่งรถให้มันเป็นรถสเกลนะครับให้มันสวยงามนะครับ ก็อันนี้วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่อง ตัว สามลิงก์นะครับของ ชุดแหนบนะครับก็คือของตัว ที เอฟ สอง นะครับ เนี่ยนี่ของเดิมปกติเนี่ย อ่ามันจะเป็น แหนบนะครับเป็นแหนบถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นชุด ลิงก์เปลี่ยนเป็นระบบลิงก์เนี่ยโดยที่เอาแหนบออกเนี่ยเราก็ใช้ชุดอันนี้นะครับอันนี้ ในนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีตัดลงให้นะครับว่ามันจะเป็นหน้ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะครับก็มีครบเลยนะครับก็คือเปลี่ยนจากแหนบเป็นลิงก์นะครับก็ใช้ชุดนี้นะครับมีครบเลยนะครับอุปกรณ์อยู่ในนี้นะครับ มีน็อต M ไอมีตัว น็อต เอ็ม สาม ตั้งแต่ เอ็ม สาม โอ้มีมีมีหลายเลยสาม สามคูณแปด สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกอะไรนี้มีมีน็อตเนี่ยในนี้เพียบเลยนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนจากรถระบบแหนบหน้านะครับก็เป็นลิงก์ข้างหน้าได้นะครับเป็นแบบอันนี้เขาเรียกว่าสามลิงก์นะครับรหัสของเขาก็คือ เอส ศูนย์ ห้า หก ห้า นะครับสาม link kit for Trail Finder ทู นะครับ Front Axle นะครับ มีแล้วก็มี Panhard Setup เนี่ยนะครับเพราะว่าปกติเนี่ย มันจะเป็นชุดหน้ามันจะเป็นแบบนี้ครับ มีแหนบนะครับ ก็เราก็อยากจะสมมุติถ้าเกิดว่าใครมีรถแหนบเนี่ยอยากจะเปลี่ยนอารมณ์ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ารถเราของ อยากจะไม่ไม่อยากให้มันแบบเป็นแข็งแข็งเนี่ย ก็อยากจะเปลี่ยนอารมณ์แบบว่าเล่นลิงก์บ้างเนี่ยเราก็ ใช้ชุดนี้ได้นะครับ ก็เอาแหนบออกได้เลยนะมันคราวนี้มันก็จะยืดยุบได้มากกว่าปกตินะครับ ก็ ไม่ต้องซื้อรถใหม่นะครับเปลี่ยนแค่ชุด ชุดนี้พอนะครับถ้าเกิดว่าข้างหน้าเนี่ยยัง เปลี่ยนแล้วแบบว่าอยากจะได้เป็นลิงก์หลังด้วยมันก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวไว้เราจะมารีวิวอีกชุดหนึ่งที่เป็นเป็นสำหรับ เปลี่ยนชุดแหนบหลังเป็นระบบลิงก์หลังนะครับเป็นสี่ลิงก์ด้านหลังนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวนี้นะครับเป็น ตัว เปลี่ยนเป็นลิงก์ระบบลิงก์นะครับสามลิงก์นะครับด้านหน้า ลิงค์นะครับด้านหน้าแล้วก็ตัวเนี้ย สามารถใช้ได้กับ ใช้ได้กับคานโยต้าหนึ่ง โยต้าสองแล้วก็ เค สี่สิบสี่ ได้เลยนะครับได้ทั้งสามแบบเลยนะครับก็คือลิงก์อันเดียวเนี่ย จะสมมุติถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใครมีคานโยต้าเฉยๆโยต้ารุ่นเก่าเลยเนี่ยก็ใช้ชุดนี้ได้หรือมีโยต้าสองซึ่งเป็นรุ่นนี้เนี่ย Trail Finder เนี่ยก็ใช้ได้หรือมีรุ่น เค สี่สิบสี่ ซึ่ง เค สี่สิบสี่ ตอนนี้ ของ อาร์ ซี โฟร์ ก็ยังอยู่ในตัว เชฟโรเลตนะครับก็ใช้ชุดนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองดูนะครับเดี๋ยวเราจะตัดต่อ เอ่อ ลักษณะการ หลังจากติดตั้งแล้วเนี่ยให้เพราะว่าในในเว็บ อาร์ ซี โฟร์ เขามีเดี๋ยวเราจะไปก๊อปภาพมานะครับแล้วก็มาตัดต่อลงใน YouTube นะครับ สำหรับของเราเนี่ยมีสี่ช่องทางในการติดต่อมี YouTube Facebook Instagram แล้วก็เว็บไซต์นะครับใช้ชื่อ RC Scale Thailand นะครับชื่อเดียวกันนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ ไลน์ก็คือ เอช ดี Alien นะครับผมเอนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ